สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Camp Addict ชีวิตติดแคมป์กับคลิปของดีที่ผมเลือกสำหรับวันนี้นะครับจะได้พบกับเรื่องราวของคลิปสุดพิเศษ ที่ผมจะมาแนะนำเรื่องราวในการตกแต่งรถยนต์แบบ offroad เพื่อการท่องเที่ยวคันนี้ครับ ซึ่งผมใช้เวลาถ่ายทำคลิปนี้ยาวนานกว่า หนึ่ง ปี และคุณจะได้พบกับเรื่องราวการตกแต่งรถยนต์แบบ offroad เพื่อการท่องเที่ยว ที่ผมให้ชื่อว่า Metro Off-Road ครับ ซึ่งมาจากคำว่า Metrosexual คือผู้ชายที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมือง ส่วน offroad นะครับ นั่นคือการท่องเที่ยวไปในท่ามกลางธรรมชาติบนเส้นทางทุรกันดาร ก่อนอื่นนะครับเรามาพูดคุยถึงเจ้ารถคู่ใจคู่หูคู่แกร่งของผมคันนี้ครับสำหรับ Mitsubishi Triton แอล สองร้อย Big Minor Change สองพันสิบเก้า โจทย์ตั้งต้นในการเลือกรถของผมก็คือ ผมต้องการรถที่สามารถใช้งานในเมืองได้อย่างสะดวกสบายสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้มีขนาดมิติตัวถังที่ไม่เล็ก และไม่ใหญ่จนเกินไป ผมสามารถใช้งานถนนในเมืองตามตรอกซอกซอยได้อย่างไม่ลำบาก สามารถขับรถไปจอดในช่องทางจอดของห้างสรรพสินค้าได้อย่างสะดวกสบาย และด้วยระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Super Select โฟร์ Wheel Drive ทู ที่สามารถเลือกให้รถขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Full Time ได้ นั่นหมายถึงว่ารถคันนี้สามารถขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลา บนถนนลาดยางได้โดยไม่จำกัดย่านความเร็ว ไม่มีอาการขืนเพลาแบบระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Part Time ดังนั้นเจ้ารถคันนี้จึงตอบโจทย์การใช้งานเดินทางท่องเที่ยวแบบ camping car ที่สามารถพาผมไปได้ทุกสภาพถนนทั่วไทย และถ้าคุณอยากมีรถคู่ใจแบบนี้สักคันหนึ่งเพื่อที่จะพาคุณไปสัมผัสความงดงามของธรรมชาติ คุณต้องทำอย่างไร ติดตามในคลิปของดีที่ผมเลือกวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้มีหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ที่ผมจะต้องทำกับเจ้ารถคู่ใจของผมคันนี้ครับ ซึ่งจะพาผมเดินทางไปท่องเที่ยวในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็น on road หรือว่า off road ครับ แน่นอนว่าจะต้องมีการเสริมเติมแต่งสมรรถนะให้กับเจ้ารถคันนี้กันหน่อยนะครับ และวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามทุก ๆ ขั้นตอนตั้งแต่ต้นจนจบเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้นะครับผมได้พาเจ้ารถคันนี้ไปพ่นเคลือบพื้นผิวกระบะท้าย เพื่อเป็นการเสริมความแข็งแกร่ง และความแข็งแรง รวมถึงปกป้องพื้นผิวกระบะจากสนิม ขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วขึ้นรถกันเลยครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงโรงงานผลิตอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ Hamer แล้วครับ ซึ่งที่นี่ผมจะมาเสริมหล่อให้กับเจ้ารถคู่ใจคันนี้นะครับ โดยที่ผมจะติดชุดกันชนแบบ offroad ให้กับเจ้ารถคันนี้ไปดูกันว่าจะสวยและก็แกร่งยังไงครับ คุณผู้ชมครับ และตอนนี้นะครับผมมาอยู่กับคุณศิรชัด ฉัตรชูเกียรติกุล ผู้จัดการฝ่ายขายอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์แบบ offroad Hamer ครับ สวัสดีครับคุณไม้ครับ
สวัสดีครับ
คุณไม้ครับแหมขอบคุณนะครับ วันนี้ให้เกียรติผมเข้ามาในโรงงานเลย
ยินดีมากครับ
นะฮะ คืออยากจะบอกคุณไม้อย่างนี้ ถ้าย้อนกลับไปตอนที่ผมรู้จักแบรนด์ Hamer เนี่ยคือต้องประทับใจในตาสัญลักษณ์ก่อน
ครับ
มันดูโดดเด่นมาก ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นแบรนด์จากอเมริกา อยากจะให้คุณไม้เล่าถึง story ของ Hamer หน่อยครับ
ก็คือ Hamer เนี่ยเริ่มต้นจากการที่เราเป็นผู้ผลิตกันชนมาอยู่แล้วมามากกว่า ยี่สิบ กว่าปี การดีไซน์ของสินค้า Hamer ทุกตัวเนี่ยอย่างแรกที่เราคำนึงถึงคือความปลอดภัยของผู้ใช้งาน กันชนของเราทุกตัวมีการส่งไป test การชนที่ออสเตรเลีย
โอ้ครับ
ว่าทุกตัวสามารถผ่าน Airbag Compatibility Test ได้ มันต้องสามารถทำให้ Airbag ของตัวรถยังทำงานได้ปกติ อย่างที่สองคือเราต้องการลุคที่มันทันสมัยมากขึ้น ตอบโจทย์กับคนเมืองที่ใช้รถทั้งในเมืองแล้วก็ออกไป offroad ด้วยสำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้เลยก็คือฟังก์ชันการใช้งาน เราพยายามใส่ฟังก์ชันที่มันจัดเต็มที่สุดตอบโจทย์ทุกการใช้งาน
อืม
อย่างไททันเนี่ยเขามีเซ็นเซอร์มาทั้งหมด สี่ จุด กันชนเราต้องสามารถรองรับเซ็นเซอร์เดิมทั้งหมด สี่ จุดได้แล้วก็ทำงานได้เหมือนเดิมไม่กระทบอะไรใดๆทั้งสิ้น
ครับ
ในไลน์ผลิตของเราเทคโนโลยีทุกตัวที่เราใช้กับสินค้าของเราเนี่ยเป็น laser cutting แล้วก็เป็น ซี เอ็น ซี bending ซี เอ็น ซี tube bending
เพราะฉะนั้นในความแม่นยำในการที่เขาใช้เลเซอร์ในการตัดชิ้นงานเนี่ยเขาก็จะมีความแม่นยำที่เป๊ะนะ
ใช่ มั่นใจได้ว่าเป๊ะ แล้วอีกเรื่องนึงที่สำคัญมักจะมีลูกค้าถามว่าใส่แล้วต้องแจ้งขนส่งไหม อันนี้แจ้งไว้ได้เลยว่าไม่ต้อง
อ่าครับผม ครับผมเพราะอะไรครับคุณไม้ให้ความกระจ่างนิดนึง
นะครับ สินค้าของเราเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์เสริมติดตั้งไม่ได้ดัดแปลงรูปการใช้งาน เพราะฉะนั้นสามารถติดแล้วก็ใช้งานได้ปกติเลย เราเป็นเหมือน one stop solution
ครับ
นะครับที่ไม่ว่าคุณจะใช้ในเมืองก็ได้ใช้ในเมืองก็ดี
ครับ
จะออกไป offroad ก็ดี แล้วเราก็ตอบโจทย์ทุกการใช้งานทั้งในเมืองแล้วก็ทั้งทั้ง offroad ด้วย มั่นใจกว่าที่เคยเป็น เลือกอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ Hamer โดดเด่นและแตกต่างในแบบที่คุณเป็น
คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่ The Spa Car Detailing ซอยวิภาวดีรังสิต สิบหกทับเก้า ครับ ที่นี่เป็นศูนย์บริการดูแลรักษารถยนต์แบบครบวงจร และเป็นหนึ่งใน dealer ของ decked ประเทศไทยครับ decked คือระบบลิ้นชักท้ายกระบะจากอเมริกา ซึ่งจะมาสร้างความสะดวกสบายให้กับชีวิตติดแคมป์ของผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการติดตั้งพร้อมๆกันเลยครับ
เทรนด์ในการใช้รถของผู้คนในปัจจุบันรถกระบะสามารถนำไปใช้ในรูปแบบของการท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับ deck เองเนี่ยก็จะสามารถช่วยในการตอบโจทย์ในเรื่องของการขนสัมภาระเสื้อผ้า หรือว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ เวลาเราไปตั้งแคมป์อะไรพวกนี้มันก็จะสะดวกมากขึ้นสำหรับชุด deck นะครับสามารถติดตั้งเข้ากับตัวรถได้เลย โดยไม่ต้องมีการเจาะหรือว่ามีการยึดน็อตอะไรทั้งสิ้นนะครับเราจะมีอุปกรณ์ที่ออกมาจากโรงงานเนี่ยพอดีกับรถแต่ละรุ่นครับ สำหรับวันนี้ชุดที่เราจะมาประกอบกันนะครับจะเป็นชุดของ Mitsubishi Triton นะครับรุ่นปัจจุบันสำหรับรุ่นอื่นๆเนี่ยเราก็จะมีคู่มือแถมมาในกล่องให้นะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นสาย ดี ไอ วาย หรือสายช่างที่อยากไปประกอบเองก็สามารถนำไปติดตั้งเองได้ที่บ้านนะครับ deck เนี่ยนะครับผลิตจากพลาสติก เอช ดี พี อี นะครับเป็นพลาสติกรีไซเคิลซึ่งมีความเหนียวแล้วก็ทนแดดทนฝนรวมทั้งมีโครงที่ผลิตจากเหล็กกัลวาไนซ์ซึ่งมีความแข็งแรงแล้วก็ไม่เป็นสนิมสามารถบรรทุกได้หนึ่งตันบนตัวระบบของ deck นะครับและในลิ้นชักเนี่ยยังสามารถที่จะขนของได้อีกหนึ่งร้อยกิโลเพราะฉะนั้นการเก็บสัมภาระเนี่ยจะทำให้เป็นเรื่องที่สะดวกมากๆ
การติดตั้งระบบลิ้นชักท้ายกระบะ deck ใช้เวลาไม่นานครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถมานั่งรอในคาราดเดอะคาเฟ่แห่งนี้ได้ครับ ในนี้จะเสิร์ฟกาแฟรสชาติเข้มข้น มีเมนูอาหารให้คุณผู้ชมได้เลือกสั่งมากมายนะครับ และคุณผู้ชมสามารถมานั่งทำงานได้นะครับ จะเป็นในโซนห้องแอร์หรือว่าจะเป็น open air ด้านบนก็ได้ และตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูฟังก์ชันการใช้งานของเจ้า deck แล้วครับว่าเขาจะอเนกประสงค์ แล้วก็โดนใจสายลุยที่ชอบขนสัมภาระขนาดไหนไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับพี่ต้าครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหพี่ต้าคือขอพูดความรู้สึกก่อนนะ
ได้เลยครับ
ครั้งแรกที่เดินมาเห็น คือเป็นลิ้นชักที่หล่อที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็น คือมันทำลายภาพที่ผมคิดถึงลิ้นชักเดิมๆไปแบบสิ้นเชิงเลย
ใช่ครับเพราะว่าในตลาดเนี่ยก็จะมีเฉพาะ deck นะครับที่จะทำลิ้นชักออกมาในรูปแบบนี้จะเป็นลิ้นชักสำหรับท้ายกระบะนะครับที่ผลิตจากตัวพลาสติก เอช ดี พี อี ครับทนแดดทนฝนทนความร้อนความเย็นจะไม่มีการยืดหดตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เสียรูป แล้วก็สามารถรับน้ำหนักได้อีกหนึ่งตันด้านบนนะครับสามารถที่จะบรรทุกของบรรทุกรถมอเตอร์ไซค์รถ เอ ที วี จักรยานอุปกรณ์แคมปิ้งได้หมด
ครับ
ส่วนในลิ้นชักเนี่ยก็จะได้อีกข้างละหนึ่งร้อยกิโลเพราะฉะนั้นสัมภาระเสื้อผ้าเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆสามารถเก็บในลิ้นชักได้เลยครับ
อยากให้พี่ต้าโชว์ฟังก์ชันว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรบ้าง
อือฮึ
พื้นผิวด้านบนทำไมก็ถึงต้องแกะลายแบบนี้ มันเป็นเพราะอะไรฮะ
พื้นผิวด้านบนเนี่ยครับมีการแกะลายเพราะว่าเพิ่มการยึดเกาะในการขนสัมภาระสามารถวางพาเลตหรือว่าวางเครื่องมืออะไรต่างๆได้ทั้งหมดนะครับในส่วนของลิ้นชักนะครับถ้าเลื่อนออกมาเนี่ยจะเห็นว่ามันลื่นมากเพราะว่าล้อด้านนอกสองล้อด้านในสี่ล้อเนี่ยมันจะช่วยรับน้ำหนักตัวลิ้นชักอยู่ตอนเก็บก็ กระแทกเข้าไปได้เลยครับล็อกในตัว
ครับอ๋อเพราะฉะนั้นแบบนี้คือคุณผู้หญิงก็ใช้ได้นะ
สามารถครับ
ครับผมสบายเลยเพราะว่ามันไม่ต้องใช้แรงอะไรเยอะ
สบายมาก ใช่ เนี่ยครับฟังก์ชันที่กำลังจะโชว์เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนสาย outdoor มากๆตรงนี้นะครับเราจะเรียกมันว่าไม้บรรทัดสายตกปลาหรือสายช่างก็จะสามารถเอาเครื่องมือแล้วก็หรือว่าปลาที่ตกได้มาวัดได้เลยแล้วก็นี่ครับฟังก์ชันนี้
เอ้ ย เอ้ยคุณผู้ชมคือมันสามารถปรับเป็น cooler ได้เหรอฮะ
ใช่เราสามารถติดตั้งตัวจุกระบายน้ำด้านในไว้ได้ครับเมื่อใช้เสร็จเราก็เปิดจุก
ครับผม
ฮะ
อ๋อก็คืออารมณ์แบบเหมือน cooler ที่มันมีรูระบายน้ำถึงเวลาก็ดึงออกมาถอดจุกออกมันก็ไหลออกไปเลย
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เฮ้ยดีมากเลยอ่ะนี่ผมชอบเขาเข้าใจคิดมากเลยนะ
ฮะ
โอ้โห และตอนนี้เนื่องจากน้ำหนักของรถที่มากขึ้นครับรถของผมจะดูย้วยและดูห้อยดังนั้นสิ่งที่ผมต้องทำต่อไปก็คือการอัปเกรดโช้คอัพเพื่อที่จะช่วยรองรับน้ำหนักและช่วยลดแรงสั่นสะเทือนเวลาที่ผมขับรถไปในเส้นทาง on-road และ offroad ครับ คุณผู้ชมครับและที่นี่คือเทอินเซลประเทศไทยครับสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นนักขับรถสายทางเรียบคงจะรู้จักกับเจ้าแบรนด์สีเขียวจากแดนซามูไรนี้เป็นอย่างดีครับแต่วันนี้ผมทราบมาว่าเทอินได้ออกโช้คอัพใหม่ขึ้นมาครับซึ่งเป็นโช้คอัพสำหรับสายลุยประสิทธิภาพสูงจะทำให้เรานะครับสามารถเดินทางไปได้ในทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็น on-road หรือว่า offroad กับโช้คอัพที่มีชื่อว่าเทอิน โฟร์ บาย โฟร์ Damper Sport ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับคุณภัคธร พมรคติวันผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเทอินเซลประเทศไทยจำกัดครับสวัสดีครับพี่ป๊อปครับ
สวัสดีครับคุณเอกครับ
ครับโอ้พี่ป๊อปครับวันนี้จะมาขอความรู้เกี่ยวกับโช้คอัพเทอิน โฟร์ บาย โฟร์ Damper Sport หน่อยฮะ
ได้เลยครับ
คือถ้าย้อนกลับไปคนจะคุ้นตากับเทอินที่เป็นรถทางเรียบ
ครับเทอิน อ่ารถทางเรียบรถเก๋งสายซิ่งรถบ้านอะไรประมาณนั้น
รถบ้าน ครับผมทีนี้ปัจจุบันนะครับทราบมาว่าทางเทอินเนี่ยมีโช้คอัพ โฟร์ บาย โฟร์ Damper Sport
อ่าใช่
ที่มาของการพัฒนามาสู่การออกโช้คอัพสำหรับชาว offroad เนี่ยมีที่มายังไงครับ
คือจริงๆต้องเรียนก่อนว่าทางผู้บริหารของทางเทยินประเทศไทยครับแล้วก็ทางเทยินญี่ปุ่นเนี่ยเล็งเห็นว่าตลาดของตัวรถกระบะ offroad ค่อนข้างจะเป็นตลาดที่กลุ่มใหญ่เราก็เลยต้องการที่จะผลิตสินค้าขึ้นมาเพื่อที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้มากขึ้นแล้วก็ตอบสนองกลุ่มผู้บริโภคได้มากขึ้น
อืม
อย่างของเทยินเองครับมีผลิตโช้คสำหรับแข่งแรลลี่กับทางเมืองนอกอยู่แล้วเราก็จะมีเทคโนโลยีตรงนั้นเนี่ยมาใส่กับตัวโช้ค
อื
สี่คูณสี่ Sport
มครับ
โฟร์ บาย โฟร์ Sport ด้วยครับ
เอาละครับ ทีนี้มาเข้าถึงโช้คอัพที่กำลังติดตั้งอยู่ตอนนี้นะฮะโช้คอัพ
โฟร์ บาย โฟร์ ครับ
Tein โฟร์ บาย โฟร์ Damper Sport
ใช่ครับ ตัวนี้เอกลักษณ์ก็คือจะยกขึ้นจาก standard ประมาณ
ครับ
หนึ่ง นิ้ว ก็คือเพื่อให้ตอบสนองการขับขี่ที่หลากหลายมากขึ้น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการลุยถนนที่ไม่ดี การขับในชีวิตประจำวันถนนเรียบปกติ
พี่ป๊อปกำลังจะบอกว่าหากคุณผู้ชมมาเปลี่ยนโช้คอัพ Tein
ครับ
โฟร์ บาย โฟร์ Damper Sport ตัวนี้
ครับ
รถจะถูกยกขึ้นไป หนึ่ง นิ้วโดยอัตโนมัติถูกไหมฮะ
แบบถูกต้องครับ
ครับ โดยที่เราไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรเลย
ใช่ ไม่ต้องปรับแต่ง เพราะว่าโช้คของเทอินเนี่ยเราคำนวณมาว่าใช้อยู่ในระยะที่เหมาะสมกับชิ้นส่วนเดิมของรถครับผมทำให้ไม่ต้องไปนั่งเปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติม
ครับ อืมไม่ ครับ อ๋อ คือไม่ต้องดัดแปลง
ครับผม
ไม่ต้องใส่อุปกรณ์อื่นเพิ่มเข้ามาเลย
ถูกต้อง ใช่ครับเออจริงๆตัวเนี้ยเราทำตัวดีไซน์ของตัวโช้คอัพ
ครับ
ให้กระบอกใหญ่ขึ้นแกนใหญ่ขึ้น เพื่อเพิ่มความทนทาน
อืม
เพิ่มปริมาตรของน้ำมันในห้องโช้คอัพเพื่อให้ความทนทานของการใช้งานได้นานขึ้น ยาวนานขึ้น แล้วก็รองรับการใช้งานที่หนักหน่วง
ครับ
แล้วก็ตัวนี้จะมีข้อเด่นตรงที่ว่ามันจะมีสปริงวาล์วด้านในอีกชั้นหนึ่ง
อืม
จังหวะสมมติเวลาคุณไปลุยหนักโดดแรงๆ มันจะมีสปริงวาล์วช่วยซับแรงกระแทก
ครับ
ให้มันไม่ได้ยุบเยอะแรงๆประมาณนี้ครับ
อ๋อ เดี๋ยวมาดูกันว่า Tein โฟร์ บาย โฟร์ Damper Sport จะเติมเต็มความสุขให้ผมได้เต็มร้อยทะลุร้อยไปเลยไหม
โอเค
เดี๋ยวเราไปลองกัน
ได้เลยครับ
เวลาผ่านเนินลูกระนาดเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าหลังเนี่ยนิ่งขึ้นโหดีมาก เดี๋ยวผมจะลองขึ้นสะพานนะฮะ
ได้เลยครับ
ตอนนี้ผมไม่เบาเลยนะคุณผู้ชมประมาณร้อยหนึ่งเอาอย่างนี้คุณผู้ชม ลงสะพานมาแต่ไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนลงสะพานเลย
ไหลลงแบบนิ่งลงมาเลย
มันนิ่งเออมันนิ่งเลยฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็คือเข้ามาในลานแล้วเป็นลานหิน
หินลูกรัง
ลูกรังอ่ะ
อ่า
นะครับผมนุ่มมากโหนี่ดีมากเลยฮะทีนี้อย่างนี้ฮะหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะรถเนี่ยโช้คอัพเดิมมาดีอยู่แล้ว
ครับ
มันจำเป็นต้องเปลี่ยนไหมเปลี่ยนแล้วมันได้ประโยชน์อะไรยังไงบ้างอันนี้เราพูดถึงรถบ้านนะรถเก๋งทั่วไป
คือ รถบ้าน อย่างของผมยกตัวอย่างเป็นของเทอินและกันเรามีโมเดลโช้คที่สำหรับโช้ค
ครับ
standard รถ standard ทั่วๆไป คือหนึ่งก็คือเพิ่มความนุ่มนวลให้กับรถยนต์
ครับ
เพิ่มการเกาะถนน ซับแรงกระแทกที่ดีขึ้น
อืม ครับ
ซึ่งก็จะทำให้รู้สึกว่ารถเนี่ยเราขับด้วยความมั่นใจมากขึ้น
ครับ
ควบคุมรถได้ดีขึ้น
อืม
แล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่กระด้างมันได้ความนุ่มนวลกว่ากว่าของเดิมด้วยซ้ำ
อืม
ครับผม
มันให้ความรู้สึกที่นุ่มแต่เกาะถนน
นุ่มแน่น อ่าใช่
ครับเสริมสร้างความมั่นใจในการเดินทางให้กับเรา
ถูกต้องใช่
ครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เจ้ารถคู่ใจของผมก็คงจะเปรียบได้กับผู้ชายสักคนหนึ่งที่มีเสื้อผ้าดีๆ มีอ c เซสซอรี่หล่อๆ แล้วครับ และขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือการหารองเท้าดีๆ สักคู่หนึ่ง ถ้าพูดถึงรองเท้าสำหรับรถ offroad แล้ว นั่นก็คือแม็กกับยางนั่นเองครับ การที่เรามีล้อแม็กกับยางดีๆ จะทำให้เจ้ารถคันนี้สามารถพาผมไปได้ในทุกๆที่และทุกๆทางครับ
เอ เจ Automotive เป็นผู้นำเข้ายางครับล้อ offroad ตอนนี้เราเป็นอันดับหนึ่งที่ประเทศไทยเกี่ยวกับล้อ offroad เรามีถือสามยี่ห้อที่ใหญ่ที่สุดที่อเมริกา ที่หนึ่งก็เป็น Fuel ที่สองเป็น เอ็กซ์ ดี เค เอ็ม ซี ที่สามเป็น Black Rhino ก็เป็นตัวแทนทั้งประเทศไทย เอ เจ Automotive คิดว่าที่ประเทศไทยพิกัพมีเยอะมาก เราจะนำเข้าล้อที่ไป offroad ได้ ที่ใช้ประจำวันได้ จุดเด่นของเรานี่คือเรามีทุก offset ทุก พี ซี ดี offset ลึกเท่าไหร่เราก็มีหมด เอ เจ Automotive อยากให้ลูกค้ามั่นใจครับสินค้าเราที่เราเก็บแอร์ก็ดีไม่ร้อนมาก เราใช้ forklift ไม่ใช่โยนไปโยนมา แล้วก็เรามีการนับสต็อกที่ถูกต้องทุกเดือน ถ้าการสูญเสียน้อยลงก็จะทำให้ cost เราจะถูกกว่า แล้วก็ขายให้ลูกค้าจะไม่ต้องแพงมากครับโกดังเราประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตร เก็บได้ประมาณ หกหมื่น วงการเป็น dealer เราก็ต้องสกรีนเขาก่อนเขาจะเลือก dealer เราที่เจ้าที่มีมาตรฐาน เขาไม่ใช่หลอกลูกค้าจะขายของเลียนแบบ คือของเราอ่ะขายที่อเมริกา รถที่อเมริกา ถ้าสมมติมีอุบัติเหตุประชาชนนี่ฟ้องอ่ะเขาต้องตรวจสอบคุณภาพที่ไม่ให้ลูกค้าฟ้องเขาได้ งั้นก็เลียนแบบนี้เขาอยากขายถูกคุณภาพต่างกันอยู่ที่นี่ครับ ก็ติดต่อเราได้หรือที่เว็บไซต์เราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เจ ออโต้ ดอท เน็ต เรามี dealer list ของเราที่มีมาตรฐาน
คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมมาที่ร้าน Master Thai ซอยวัดลาดปลาดุกอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ที่นี่เป็นศูนย์ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการเปลี่ยนล้อแม็กและยางรถยนต์แบบ offroad และเขายังเป็นตัวแทนจำหน่ายของ เอ เจ Automotive ผู้นำเข้าล้อแม็กและยางรถยนต์ระดับโลกด้วยครับ ตอนนี้ผมมาอยู่กับคุณณัฐพลเผ่าปฏิมากรนะครับเจ้าของร้าน Master Thai นนทบุรีครับสวัสดีครับคุณโบ๊ทครับ
สวัสดีครับพี่เอฟ
วันนี้นะฮะอยากจะมาปรึกษาคุณโบ๊ทคือโจทย์ของผมเนี่ยผมอยากใช้รถคันนี้ใช้งานในเมืองได้ด้วย
อ่า
แล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยเจ้ารถคันนี้จะต้องพาผมไปท่องเที่ยวไปดูธรรมชาติตามต่างจังหวัดได้สามารถไปได้ในเส้นทาง
โอเค
on road แล้วก็ off road
ครับ
แนะนำยังไงดีฮะ
จริงๆแล้วที่ร้านผมเนี่ยก็จะทำรถเก๋งรถกระบะรถ
ครับ
เอส ยู วีหลักๆเลยเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องการอัปเกรดสมรรถนะเกี่ยวกับเรื่องล้อยางหรือว่าช็อคอัพไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาการยกสูงหรือโหลดเตี้ยเนี่ยที่ร้านเราทำหมดแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการ
อื ม ครับ
service พวกระบบเบรกน้ำมันเครื่อง
ครับ
สำหรับลูกค้าที่สนใจอะไรพวกนี้ก็สามารถเข้ามาชมได้ครับจริงๆแล้วล้อยางที่ร้านผมเนี่ยมีตัวเลือกเยอะมากเดี๋ยวผมจะพาพี่เอฟไปแนะนำว่าพี่เอฟชอบลักษณะไหน ถ้ามุมนี้เนี่ยมันจะเป็นล้อขอบ
อ่า
สิบแปด นิ้ว
ครับ
ครับผมที่ที่ผมอยากแนะนำเป็นขอบ สิบแปด นิ้วเนี่ยเพราะหนึ่งทางไททันของ พี เอฟ เนี่ยล้อล้อ standard มาเป็น
ครับสิบแปดใช่ฮะ
สิบแปด แล้วได้ยกรถขึ้นไปอยู่ในระดับประมาณสองความสูง
ครับ
สอง นิ้วแล้วด้วย เราก็สามารถใส่ขอบ สิบแปด ที่เป็นขนาดวงรอบเดิม
อ่า
แล้วก็แต่เราจะ up ยางให้หนาขึ้นได้ เพราะว่าเรายกรถขึ้นไปแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็น offroad ในลักษณะที่ใช้งานออกไปทาง offroad หนักๆหน่อยเนี่ยจริงๆแล้ว
ครับ
สิบหก จะเป็นไซส์ที่เหมาะสมที่สุดนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ไปถึงขั้น
อืม
offroad หนักๆเนี่ยคือท่องเที่ยวธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วก็สามารถเลือกได้ระหว่าง
อ๋อ
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เป็นไซส์ที่ที่เหมาะสม
ครับ อืมที่ผมเล็งไว้เมื่อสักครู่นี้นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้รุ่นอะไรฮะนี่รุ่นอะไรฮะ
อ๋อโอเค ตัวนี้ชื่อรุ่น Vapor ครับผม
ครับผม
เป็นลายที่ยอดนิยมมากด้วยความที่ว่าภาพรวมแล้วมันดูเวลาไปใส่รถกับอะไรมันก็ดูลงตัวนะครับ
อืม เออมันดูออฟโรดอะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ใช่ก็เป็นลายที่ลูกค้าเลือกบ่อยๆเลย
แล้วก็ลายนี้ที่ผมเล็งเอาไว้
อ่า ลายนี้ก็
คืออันนี้ชอบตรงที่มันมี two-tone อะเออมันมีดำแล้วก็แล้วมันดูเป็นดำด้านๆเนี่ยอันนี้อันนี้ลายอะไรฮะ
ครับ ครับผม ตัวนี้ชื่อ Fuel Bliss ครับผมก็เป็นลายที่มาแรงเหมือนกันน้องๆ Vapor เลยแล้วเวลาไปเทียบกับรถเนี่ยส่วนมากลูกค้าก็ชอบอ่าใน
ครับ อืมอืม อืม
two-tone ของสีเนี่ยเวลาไปตัดกับสีรถ
เออ มันลงตัว
ใช่ครับขั้นตอนในการเลือกล้อของที่ผมเนี่ยส่วนมากลูกค้าก็จะจะเลือกลายไหนที่ชอบ
ครับ
จากจากนั้นเนี่ยก็นำไปวางเทียบที่รถคู่กับยาง
ครับผม อ๋อ
พอไปวางเทียบที่รถเนี่ยลูกค้าก็บางทีอาจจะเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น
อืม โอเคถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมฮะผมเลือกมาแล้วนะฮะเป็น Fuse Vapor
ครับผม
กับ Fuse Bliss
บิส
ทีนี้ยางแล้วครับ
ได้เลยครับ อ่ายางต้องบอกก่อนว่ามันจะแบ่งเป็นลักษณะ เอช ที ก็คือ High Terrain ก็คือการใช้งานทางเรียบ แล้วก็จะเป็น
ฮะ
เอ ที หรือ All Terrain ก็คือการยางที่ใช้งานอเนกประสงค์หน่อย
ครับ คือมันไปได้ในทุกเส้นทางทั้ง on road แล้วก็
ใช่ครับ
off road
ใช่ครับ
คุณโบ๊ทฮะและยาง mud terrain ล่ะ
จริงๆแล้ว mud terrain เนี่ยมันจะเป็นยางประเภทที่ออกแบบมาสำหรับการ offroad โดยตรงเลย ซึ่งมาวิ่งทางเรียบเนี่ยมันก็อาจจะมีข้อเสียก็คือหนึ่งเรื่องเสียงมันจะดังครับ
อืม
แต่ส่วนมากผมก็จะแนะนำหน้าร้านให้ก่อนว่าแต่ละตัวเป็นยังไง จริงๆ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่มาเปลี่ยนยางที่ร้านผมเนี่ยชอบชอบดีไซน์ของ บี เอฟ
ครับ
เพราะว่าอย่างลายแก้มยางเนี่ยที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาดูสวยหน่อย
อ๋อ ครับ เห็นแล้วรู้เลยนะฮะแล้วก็ลายยาง
ใช่ครับ ใช่ครับลายดอกตัวหนอนที่ดูดุหน่อยเวลาใส่เข้าไปกับล้อเนี่ยมันก็เลยดูดูขึ้นดูสวย
และอันนี้เหมาะกับผมไหม
จริงๆแล้วเนี่ย บี เอฟ Goodrich เนี่ยก็เหมาะกับพี่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมาใช้งานได้อเนกประสงค์เลย
ครับ
จริงๆถ้าดูจากดอกเนี่ย
ครับ
คนจะคิดว่ามันดังหรือเปล่า แต่ถ้าคนใช้งานจริงเนี่ยมันไม่ดังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวยุคนี้เนี่ยเรื่องรายละเอียดของยางเนี่ยมันสามารถมีชี้แจงได้ชี้แจงได้ครับผม
ครับ อ๋อนี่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 อ่ะขอดูหน่อยฮะ อันนี้ให้ความรู้คุณผู้ชมไปเลยนะคุณโบ๊ทสองหกห้านี่คือตรงนี้ป่ะ
ครับ ใช่ครับผมเป็นมิตรหน่วยเป็นมิลลิเมตรครับผม
สองร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรจากจากนี่ถึงนี่คือความกว้างของยาง
ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ใช่ครับส่วน
ครับผมแล้วเจ็ดห้านะฮะ
เจ็ดห้าคือความหนาของแก้มยางครับผมไซส์เป็นเจ็ดห้าใช่ถูกต้องครับใช่ครับแล้วก็ขอบสิบหกอ่าสิบหกนิ้ว
อ๋อจากนี่ขึ้นไป ครับผม อ่า ก็คือวงล้อสิบหกนิ้วครับผม
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยรายละเอียดของยางก็จะมีบอกเรื่องเสียงอ่าอย่างเช่นอย่าง
ครับ
บี เอฟ Goodrich เนี่ยอยู่ในเจ็ดสิบสี่
อ๋อเนี่ยเหรอฮะ
เดซิเบล
ซึ่งถือว่า
ซึ่งซึ่ง เจ็ดสิบสี่ ถือว่าถือว่าเงียบครับ
เอางี้คุณโบ๊ทผมถามงี้
ครับผม
ยางอย่างยางติดมาจากโรงงานเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่กี่เดซิเบล
จริงๆแล้วอยู่ประมาณเจ็ดสิบสองเดซิเบล
เอ้ยมันก็ไม่มากกว่ากันเยอะสิฮะแค่อีกแค่สองเดซิเบลเองหูเราแทบจะไม่รู้สึกหรืออาจจะแยกไม่ออกว่าเฮ้ยมันขึ้นมาอีกสอง
จริงใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง X-Comp Gladiator ซึ่ง X-Comp เนี่ยเป็นโหมดราคายางในราคากลางๆ ลักษณะดอกเนี่ยก็จะออกเป็นแนวตัวหนอน ก็พูดง่ายๆว่าสามารถตะกุยได้ ตะกุยได้เวลาเจอดินโคลนเวลาเราไปท่องเที่ยวหรือว่าไปเจอสถานการณ์จริงเนี่ยก็สามารถช่วยจากเรื่องการไม่ติดหล่มได้ในระดับหนึ่ง
อืม ครับ อืม
แล้วก็ยังมีร่องรีดน้ำที่ขนาดใหญ่ในการที่ใช้งาน
อืม
on-road เนี่ยก็ยังทำได้ดีด้วย และเสียงยางตัวนี้เนี่ยเสียงรบกวนก็ไม่เยอะมาก และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องดีไซน์ของแก้มยางเนี่ยค่อนข้างสวยเลย
เออเฮ้ยตัวนี้สวยเลยนะ
ใช่ครับ
คือมาเห็นชื่อเขา Gladiator แต่ตรงเนี้ยเขาออกแบบเป็นมันดูเหมือนนักรบจริงๆนะเออเออเป็นแบบเหมือนพวกคมดาบเหมือนอาวุธของแบบนักรบ
ครับ จริงๆใช่ครับ ใช่ครับ
Gladiator อะไรประมาณอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมใช่ครับ
ก็สวยนะ
สวยครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวเลือกที่ที่น่าสนใจมากๆเลย
อืม โอ้โห คุณโบ๊ทครับ คุณผู้ชมครับ
ครับผม
คือมันหล่อทั้งคู่เลยอ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้คือ X-Com รัดอยู่บนฟิวรุ่น Bliss ส่วนอันนี้นะฮะ
ใช่ ใช่ครับผม
เป็น บี เอฟ Goodrich นะฮะ
ครับ
รัดอยู่บนฟิว
ใช่ครับวาเปอร์ใช่ครับผม
Vapor เอาอย่างนี้ พี่โบ๊ทเดี๋ยวผมขอไปดูเอ่อโอเค
ครับผม
ผมผมเอาตัวนี้เลย
ได้เลยครับพี่ผมว่าลงตัวด้วยลายยางและแก้มยางเนี่ยพอมาจับกับ
จบนะฮะ
Fuel Bis แล้วผมมองว่ามันดูเข้ากันดีครับ
อืม
และอย่างที่ผมบอกว่าการลักษณะดอกของ X-Comp เนี่ยผมมองว่าเข้ากับการใช้งานของพี่ด้วย
โอเค
ได้ครับเดี๋ยวผมติดตั้งให้เลย
จัดไปเลยฮะคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ผมเสริมสมรรถนะด้วยการหารองเท้าเท่ๆนะครับให้กับเจ้ารถคู่ใจของผม นั่นก็คือล้อแม็กฟิวส์รุ่น Blitz และรัดด้วยยาง X-Com เอ ที Gladiator เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะพาเจ้ารถคู่ใจคันนี้ไปติดตั้งอุปกรณ์ที่จะทำให้ชีวิตติดแคมป์ของผมเต็มไปด้วยความสุขและความสะดวกสบายครับทุกคนครับ ในตอนที่ผมมองหาเต็นท์หลังคารถยนต์สักหลังหนึ่ง ที่จะทำให้การนอนหลับพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติของผมนั้นสะดวกสบายและสมบูรณ์แบบ เต็นท์หลังคารถยนต์จะต้องตอบโจทย์การใช้งานของผม สาม ข้อด้วยกัน หนึ่ง ต้องกางเร็วสะดวกสบาย สอง ต้องเป็นเต็นท์ที่ทนทานในทุกสภาวะสภาพอากาศ และ สาม ต้องเป็นเต็นท์ที่ดูแลง่าย ไม่ยุ่งยากจนเกินไปครับคุณผู้ชมครับ เจ้ารถคันเก่งของผมใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ขั้นตอนสุดท้าย นั่นก็คือการติดตั้งเต็นท์หลังคาครับ และวันนี้ผมมาที่ร้านเอเชียออโต้ช็อปซอยวัดลาดปลาดุก ซึ่งเป็นหนึ่งใน dealer ของเต็นท์หลังคา rocktank และที่นี่นะครับยังมีความเชี่ยวชาญในการตกแต่งรถยนต์แบบ offroad กับประสบการณ์กว่า เจ็ด ปีโดยพี่เล็กนะครับ จะเป็นยังไงขั้นตอนการติดตั้งนะครับ จะยากง่ายขนาดไหน รวมถึงเต็นท์เมื่อติดตั้งแล้ว จะสร้างความสะดวกสบายให้กับเราได้อย่างไร เดี๋ยวไปเจอกับพี่เล็กด้านในกันเลยครับ
เอเชียออโต้ช็อปเกิดขึ้นมาจากคือผมเป็นคนเล่น offroad หาสถานที่แต่งดีๆ ยาก เพราะฉะนั้นผมก็เลยมาสร้างเองทำเองเล่นเองแล้วก็ก็เลยขยายใหญ่มาเรื่อยๆครับผมที่ช็อปที่นี่ก็คือช่วงล่างเน้นช่วงล่างกับ accessory กับกันชนหน้ากันชนท้าย งานที่เสริมเข้ามาก็คือเต็นท์แล้วงานทุกชิ้น ผมเป็นคน ดูแลทั้งหมด ในประสบการณ์ในการติดตั้งคือพวก adjust พวกขยับมุมเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้ครับผมมันมีความสำคัญมาก เต็นท์ที่ติดตัวนี้คือแน่นอนได้สองท่าน ความดีคือไม่ยาวจนเกินไปก็ใส่ในกระบะจะสวยงาม เก็บง่ายกางง่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
เจ้าเต็นท์หลังคารถยนต์ rocktank ขนาด สอง คนนอนหลังนี้ข้อดีก็คือกางง่ายใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาที และทนทานเพราะมีเคสแบบฝาแข็งคอยปกป้องแดดและฝน รวมถึงทำให้ลู่ลม เวลาที่เราเดินทางบนท้องถนน ไม่ต้องดูแลเอาใจใส่มากจนเกินไป เนื่องจากเจ้าเคสแข็งนี่แหละครับที่จะคอยปกป้องตัวเต็นท์ไว้นั่นเอง เพียงแค่หลังจากที่เราใช้งานก่อนเก็บให้ผึ่งแดดให้แห้งสนิทเพื่อป้องกันความชื้นที่อาจทำให้เกิดคราบเชื้อราและกลิ่นเหม็นอับเท่านั้นเองครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เจ้ารถคู่ใจของผมก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ กับขั้นตอนสุดท้ายนั่นคือการติดตั้งเต็นท์หลังคารถยนต์ rocktank ครับ ซึ่งเต็นท์ตัวนี้จะเปรียบเสมือนกับโรงแรม ที่จะสร้างความสะดวกสบายให้กับผมในการเดินทางไปพักผ่อนทั่วไทยนะครับ คุณผู้ชมก็ได้เห็นแล้วว่าการกางนั้นก็ง่าย การเก็บก็ง่าย และที่สำคัญนะครับ ฟังก์ชันต่างๆเขาสร้างความสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นที่นอนที่หนานุ่มช่องดูดาวนะครับ เรียกได้ว่าเติมเต็มความสุขให้กับเราท่ามกลางธรรมชาติที่เราไปท่องเที่ยวไปใช้ชีวิตติดแคมป์กัน และนี่คือแนวทางในการแต่งรถของผม แนวทางของคุณผู้ชมเป็นยังไง เรามาแบ่งปันกันได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับการตกแต่งรถยนต์แคมปิ้งคาร์คู่ใจของผมคันนี้ ที่ผมให้นิยามว่า Metro Off-Road ครับ เป็นรถที่ใช้งานในเมืองได้ และในวันหยุดก็สามารถพาผมไปท่องเที่ยวสัมผัสธรรมชาติได้ครับ และการเดินทางที่ผ่านๆมา คงจะเป็นบทพิสูจน์ถึงสมรรถนะ ความแกร่ง ความสะดวกสบาย ที่เจ้ารถคันนี้พาผมไปท่องเที่ยวสัมผัสธรรมชาติ และยังเป็นเพื่อนคู่หูคู่แกร่ง พาผมไปทุกที่ทั่วไทย ผมหวังว่าคลิปของดีที่ผมเลือกคลิปนี้ คงจะเป็นแนวทาง ให้คุณผู้ชมที่กำลังมองหาอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์แบบ offroad เพื่อการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ มีมาตรฐาน ไว้ใจได้ในยามที่ต้องพาเราไปในหนทางที่ยากลำบาก และสบายใจได้ในยามที่ต้องพาเราเดินทางในครั้งต่อๆไปครับ และก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักการออกไปใช้ชีวิตติดแคมป์ ขอขอบคุณ Hamer อุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์แบบ offroad เอ เจ Automotive ผู้นำเข้าล้อแม็กและยางรถยนต์ระดับโลก โช้คอัพเชอิน โฟร์ บาย โฟร์ Damper Sport พร้อมลุยทุกสภาพถนน decked ระบบลิ้นชักท้ายกระบะจากอเมริกา rocktank เต็นท์หลังคารถยนต์ และ Thailand Outdoor Shop ร้านจำหน่ายอุปกรณ์แคมปิ้งคุณภาพสูง แล้วกลับมาออกเดินทางจากชีวิตคนเมืองที่แสนจำเจ สู่การพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติที่แสนงดงาม ใน Camp Addict ชีวิตติดแคมป์ได้ใหม่ สำหรับวันนี้ผม เอฟ ธัญนพลาไปก่อน สวัสดีครับ